ไหวไหม5พระเอกป๋าดันพานางเอกใหม่แจ้งเกิด เรียกได้ว่าช่วงนี้กำลังเป็นเทรนด์สำหรับเทมพระเอกรุ่นพี่รับหน้าที่ป๋าดันนางเอกรุ่นน้องกำลังมาแรง โดยผลงานวิกหมอชิตมีหลายเรื่องด้วยกัน จะมีเรื่องไหนกันบ้างตามไปดูกันเลย เริ่มจากละครเพลงในตำนานหมอลำซัมเมอร์ที่ได้พระเอกหุ่นกล้ามแน่นบิ๊กเอ็มกิตาริสประกบคู่สกายมาเรียขึ้นแทนนางเอกละครหลังข่าวครั้งแรก โดยเรื่องนี้ที่นำกลับมารีเมคอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ได้ชอนคณวัฒน์สังวริบุตรผู้กำกับมือใหม่ฝีมือดี บุตรชายคนโตของหลุยสยามสังวริบุตร มานั่งแท่นกำกับ โดยถ่ายทอดเรื่องราวความสนุกในรูปแบบใหม่ที่ทันสมัยขึ้น แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของละครเรื่องนี้เอาไว้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความรักในครอบครัว รวมถึงเพลงสนุกๆที่สอดแทรกในละครก็ยังคงมีให้แฟนๆละครได้หายคิดถึงอีกด้วย ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งในละครแนวลึกลับชวนติดตาม ป้อมปางบานหนึ่งในซีรีส์ชุดเบญจมรณะ ดึงพระเอกแบงค์อาทิตย์ร่วมงานปิ่นชรินพร โดยป้อมปางบานเป็นบทประพันธ์ของเดือนสิงห์เขียนบทโทรทัศน์โดยพลพงแพทย์กำกับการแสดงโดยสยมสังวริบุตร ควบคุมการผลิตโดยนุสราสังวริบุตร และอาภานุชสังวริบุตร โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานรักอาบเลือดณป้อมปราการโบราณที่พัฒนาการดวงวิญญาณร้ายไว้ด้วยจิตอาฆาตจากใจพักที่ถูกหักล้าง และมันต้องมีคนชดใช้ด้วยชีวิต เพื่อปลดปล่อยบ่วงกรรมข้ามภพข้ามชาติที่ผูกไว้ด้วยเลือด ความแค้นและความตาย ถัดมาที่รักในรอยลวงขอพระเอกหน้าจิ้มลิ้ม แบงค์อาทิตย์ ประกบคู่นางเอกใหม่แกะกล่อง เลื่อนขึ้นเป็นนางเอกหลังข่าว เรื่องแรกอย่างแอนนากลึง รวมด้วยบองพงศกรโตสุวรรณและซีนเชอตินนารา พงพีระเดช นอกจากนี้ยังมีนักแสดงมากฝีมือมาประชันบทเสริมความสนุกกันแน่นจอ อาทิ เอิร์ธณัฐนันท์คุณนวัฒน์ปูมันธนา หิมะทองคำ เต๋าสโรชาวาทิตพันธ์ สามาริสาอนิต้า และอีกมากมาย ต่อด้วยละครบู๊จาก9บีเวอร์ฟิล์ม รับประกันความมันอย่างขวางทางปืน ขอพระเอกหน้าฝรั่ง ลุยเฮลส์ ประกบคู่นางเอกดาวรุ่งพุ่งแรงการ์ตูนนัชชา รวมด้วยพีพีพัชชา และเบนซ์สันติราช และสุดท้ายสัจจะในชุมโจร หรือเสือสังฟ้า3ฮือฮาอีกครั้ง คว้าอ่อมอัครพันธ์หวนคืนจอประกบคู่นางเอกหน้าหวาน แพรวชมาวี ที่ออกอากาศตอนแรกก็สร้างกระแสสุดปัง บอกได้เลยว่าสมการรอคอยของทุกคนจริงๆ งานนี้เคลลี่ธนภัทรผู้สวมบทเสือหานตัวละครในตำนานที่ทุกคนชื่นชอบ ขอเป็นตัวเปิดใจถึง feedback ของละครอีกด้วย ทั้งนี้หากใครอยากรับชมความสนุกนั้น ก็สามารถไปติดตามชมกันต่อได้ที่ช่องหลากสีนั่นเอง